ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา กรมการจัดหางานรับผิดชอบการอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวในประเทศไทย แต่ระบบเดิมนั้นมีขั้นตอนมาก ต้องเตรียมเอกสารจำนวนมากและใช้เวลานาน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาระและต้นทุนของทั้งแรงงานและภาคธุรกิจ ทั้งยังเผชิญกับความล่าช้าและความไม่แน่นอน ปัญหาเหล่านี้คือหนึ่งในอุปสรรคที่จำกัดขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
สำหรับการดำเนินโครงการโอนถ่ายภารกิจของกรมการจัดหางานให้กับภาคเอกชนนะครับหรือโครงการ Outsourcing Service นะครับในเรื่องใบอนุญาตทำงานให้กับผู้ประกอบการเอกชนเข้ามาดำเนินภารกิจแทนกรมการจัดหางานก็สืบเนื่องจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับ ซึ่งเป็นช่วงรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้มีนโยบายเพื่อให้การดำเนินงานของภาครัฐตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับโดยการให้บริการในลักษณะของรัฐบาลดิจิทัลเป็นหลักก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวแต่นี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่จะทำอย่างไรให้การออกใบอนุญาตทำงานเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยสะดวกรวดเร็วแล้วก็เป็นสิ่งที่หนึ่งที่จะดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องเปลี่ยนผ่านจากภาครัฐไปให้ภาคเอกชนเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการแทนโดยภาครัฐเนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของการกำกับในเรื่องกฎระเบียบเท่านั้นเองภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการออกใบอนุญาตทำงานในทุกขั้นตอนแทนนะฮะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็จะทำให้เกิดความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ระบบดิจิทัลทั้งหมดในการเข้ามาให้บริการมีแพลตฟอร์มที่ทางภาคเอกชนที่ก็จะพัฒนาระบบขึ้นมาเพื่อให้คนต่างชาติสามารถยื่น Work Permit ผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องความโปร่งใส นะฮะจากที่ผ่านมาเราเคยได้ข่าวนะครับว่าเวลาติดต่อหน่วยงานภาครัฐจะต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ต้องเสียเงินอย่างนั้นอย่างนี้ค่อนข้างมากนะครับคือถ้าเอกชนเข้ามาดำเนินการตรงนี้หายไปเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยโปร่งใสนะครับทุกคนไม่ต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนยื่นทั้งหมดผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะฮะอยู่ตรงไหนก็ยื่นได้ท่านอยู่บ้านอยู่ต่างประเทศท่านก็ยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มาเลยคุณมารอผลอย่างเดียวว่าคุณจะได้รับอนุมัติเมื่อไหร่เมื่อได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทยมาอันนี้ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่า ตรงนี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทยในอนาคตนะฮะ
นี่คือก้าวใหม่ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน เพื่อระบบที่โปร่งใสทันสมัยและตรวจสอบได้ การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ